โอ๊ย ทำไมมันร้อนแบบนี้เนี่ย อยากได้อะไรเย็นๆกินจัง
จริง ว่าแต่ อะไรเย็นๆที่แกว่าเนี่ยมันคืออะไรอะ
ก็พวกไอติม น้ำแข็งใสไง
แต่ฉันไม่มีตังค์นะ
เอางี้ ฉันมีวิธี กินน้ำแข็งใสได้ฟรีๆเลย ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลย
แล้วอะไรดีคะ
เอาน้ำแข็งใสสองถ้วยค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
เท่าไหร่คะ
สี่สิบค่ะ
ไหนแกบอกว่ามีวิธีกินฟรีไง ไม่เห็นได้กินฟรีเลย
เอานะ แกรีบกินให้หมดก่อนเถอะ รับรองได้กินฟรีแน่นอน นี่แม่ค้า ขายของยังไงไม่ทราบ
มีอะไรเหรอคะ
ดูสิ ในถ้วยน้ำแข็งใสเนี่ย มีเส้นผมตกอยู่ด้วย อี สกปรกที่สุด
แต่ว่าตอนที่ฉันทำก็ไม่เห็นมีเลยนะคะ
อ้าว แบบนี้ก็ว่าฉันโกหกอะดิ ฉันจะไปประจานให้ทั่วเลย ว่าร้านน้ำแข็งใสของเธออะสกปรก
เดี๋ยวฉันทำให้ใหม่ก็ได้ค่ะ
โอ๊ย ไม่เอาหรอก สกปรกแบบเนี้ย ใครจะไปกล้ากินลง เอาเงินฉันคืนมาดีกว่า
แต่ว่า
ยังไง หรือจะให้ฉันประจาน
ค่ะ ได้ค่ะ
อย่าไปคืนนะคะ
ทำไมเหรอคะ
ก็เพราะว่าฉันเห็นสองคนเนี้ยใส่เส้นผมตัวเองลงไปในถ้วยไง
แกจะทำอะไรอ่ะ
เออ แกอยู่เฉยๆไปนะ นี่คุณอย่ามาใส่ร้ายกันนะ มีหรือเปล่าหลักฐานน่ะ
หลักฐานเหรอ มีดิ ทีนี้ยังอยากได้เงินคืนอยู่ไหมคะ
นาข้าว ฉันว่าเราไปกันดีกว่า
ก่อนที่จะซวยไปกว่ากว่านี้ ไป